ลูกตาล ทำอะไรแม่น่ะ แม่นอนพัก ลูกตาล ลูกตาลก็ ตอนนี้กำลังเป็นวัยที่ กำลังซนนะคะกำลังเล่นเลยนะคะ เดือนกว่านะคะ คนอื่นเขาหลับก็ดู ดูทำ อันนี้ก็พี่นะคะ พี่นำโชค เขานอนอยู่ดีๆก็ไปกัดพี่เขา ลูกตาล พี่เขานอน ตื่นมาก็เล่นเลย ไปกัดหูพี่เขา ไอ้ แน่แน่ แน่ น่ะน่ะ โอ้ เอาแล้ว เอาแล้วศึกแม่ลูก <laughs> ลูกตาลจะชอบเล่นให้แม่โมโหนะคะ พอแม่กัดแล้วก็ร้องนะคะ ลูกตาลซนมากตอนนี้นะคะ น่ะพอแม่กัดแล้วก็ร้องนะ ตัวแค่นี้เก่งมาก เอา ขาสั้นๆนะคะ ตัวแค่นี้กระโดดใส่เขา เหมียวไม่ทับลูก เหมียว เนี่ย เล่นกับลูกเบาๆ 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 แน่ ทุกวันตื่นมาก็เห็นเล่นกันแบบนี้แล้วก็ร้อง อย่างเงี้ย ลูกก็ร้องดัง นะ เหมียว เหมียว อย่าเล่นกับลูกแรง เล่นกับลูกเบาๆ ตื่นแล้วนำโชค นำโชค นำโชค โอ้ย พันหมดแล้ว ดู ดู <laughs> ตอนนี้ก็ดูแมวไปก่อนนะคะ เหมียวเล่นกับลูกเบาๆ แน่ เล่นกับลูกเบาๆสิ ไปแล้ว กำลังเลิงนะคะ กินนมแล้วไม่เล่นแล้วนะคะ กินนมแม่แล้วไม่เล่นแล้ว แม่เหมียวก็ทำความสะอาดให้ลูกด้วยนะคะ